สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยนะคะวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะทุกคนก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะทุกคนค่ะ ทุกคนคะเรามาดูวันที่สามสิบก่อนนะคะทุกคนว่าเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สามสิบก็จะ หลุดนะคะทุกคนเด่นแยกหลุดพี่น้องคะจะมาเด่นรวมมากกว่านะคะทุกคน ขอโทษขออภัย เอฟ ซี จริงๆนะคะพี่น้องคะมันก็มีมือเขามือหลุดเนาะพี่น้องเนาะมาดูนะคะ เฉพาะกิจใจให้เจ็ดและหกบนมาสองเจ็ดสามล่างหนึ่งห้านะคะทุกคน เด่นแยกมาเจ็ดนะคะทุกคนขาเข้าคู่ เข้าบ่พี่น้องไม่เข้านะคะ มาหนึ่งห้าเนาะพี่น้องมาเด่นประจำวันนะคะทุกคน พิเศษใจให้หนึ่งและศูนย์หลุดค่ะทุกคนบนมาศูนย์สี่สามล่างห้าสี่นะคะมาคู่ผลรวมพี่น้องมือเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ สี่ห้าห้าสี่นะคะทุกคน เนี่ยค่ะพี่น้องโอ้ยเหลือใจนะคะทุกคนแต่ว่าเด่น เด่นรวมก็ไม่หลุดนะคะทุกคนสี่นะคะ ปกติใจห้าและสี่วันนี้หลุดค่ะทุกคนบนมาสี่สองหกล่างเจ็ดเก้าคู่ด้านบนมาสองหกหกสองนะคะทุกคนค่ะ วี พี จะให้เก้าและแปดบนมาศูนย์สี่หกล่างห้าหกนะคะทุกคน เด่นแยกหลุดเด่นรวมมาสี่หกหกสี่นะคะมาคู่ตัวผลรวมตัวเจาะพี่น้องแล้วก็ห้าหกหกห้านะคะทุกคน มาค่ะทุกคนค่ะลุ้นต่อนะคะวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งใจก็ผลการออกรางวัลวันที่สามสิบมานะคะทุกคน ปกสี่ตัวบนปกติพิเศษ วี ไอ พี นะคะคู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นเนาะพี่น้องเนาะสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกคนค่ะถ้าใครชอบคู่ก็ดูตัวเด่นค่อย ค่อยเลือกเอาเนาะพี่น้องอย่าเอาทุกคู่นะคะคู่ด้านบนใจขออนุญาตย้ำว่าอย่าเอาทุกคู่นะคะทุกคนมาดูค่ะปกติเจ็ดสี่สองหกพิเศษแปดศูนย์สี่สาม วี พี เจ็ดศูนย์สี่หกนะคะเจ็ดบวกสี่บวกสองบวกหกบวกแปดบวกสี่บวกสามบวกเจ็ดบวกสี่บวกหกนะคะทุกคน ได้ห้าสิบเอ็ดนะคะ ห้าสิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือห้าสิบบวกหนึ่งได้ห้าสิบสองนะคะทุกคนใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้ให้ทุกคนเอาห้ามาด้วยนะคะห้าศูนย์หนึ่งถึงห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งหนึ่งถึงห้าหนึ่งเก้า ห้าสองหนึ่งถึงห้าสองเก้า เมื่อวานนี้สี่ตัวแตกนะสามตัวแตกนะคะทุกคนสี่หกสองนะคะสี่สองหก มาหน่อยปกติเนาะพี่น้องเนาะ มานะคะศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหนึ่งถึงสองเก้า สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า นะคะ ทุกคนมาดูนะคะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ทุกคนค่ะใจชอบ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ นะคะ อ่า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง คือคู่ผลรวมนะคะ พี่น้องคะนี่คือที่จะปีกาไว้คือคู่ตัวกลับนะคะ ทุกคน ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะคะ ทุกคน ศูนย์เก้า นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ทุกคน หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า นะคะ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด นะคะ ทุกคนค่ะ สองหนึ่งถึงสองเก้า นะคะ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า นะคะ ทุกคนค่ะ มาดูค่ะ มาดูตัวเด่นค่อยพิจารณานะคะ ทุกคน คู่ด้านบนบางวันตัวเจาะก็เข้าบางวันก็ไม่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ มันแล้วแต่มือค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแต่วันนะคะ ทุกคนมาดูนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะ ทุกคนอยู่ที่หนึ่งและศูนย์ ใครที่ตามกาชาดให้ดูเฉพาะกิจได้เลยนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ ทุกคนค่ะ พิเศษหกและห้านะคะ ปกติหนึ่งและศูนย์ วี ไอ พี เก้าและแปดค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเจาะของแต่ละนอยนะคะ ทุกคนค่ะ คู่ตัวเจาะของแต่ละนอยนะคะ หนึ่งกับศูนย์เฉพาะกิจนะคะ ทุกคนก็จะเป็นศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งนะคะ พี่น้องคะส่วน ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าวันนี้ศูนย์ของอ่าตัวเด่นประจำวันคือศูนย์หกนะคะ ก็แล้วแต่ทุกท่านจะชอบเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง มาดูนะคะ พิเศษหกกับห้าค่ะทุกคนหกกับห้าจะเป็นศูนย์ห้า หนึ่งห้า สองห้า ศูนย์หก หนึ่งหก สองหกนะคะทุกคนคะ พิเศษปกติหนึ่งและศูนย์จะเหมือนกันกับนอยปกนะคะทุกคน วี พี เก้าและแปดจะเป็นศูนย์แปด หนึ่งแปด สองแปด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้า นี่สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบคู่ด้านบนชอบคู่ตัวเจาะนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ ทุกคนบางวันเด่นแยกก็เข้าบางวันเด่นรวมก็เข้าเนาะพี่น้องมันแล้วแต่วันเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันไหนหลุดก็หลุดหมดพี่น้องคะมาดันเข้าคู่ด้านบนอีกนะคะ ทุกคน มันก็แล้วแต่มือพี่น้องค่ะมาดูนะคะทุกคนค่ะมัดรวมของเรานะคะวันนี้มัดรวมอยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหกนะคะพี่น้องมัดรวมวันนี้ก็มีลุ้นนะคะทุกคนค่ะ เรามาดูนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทุกท่านจับเด่นแยกใส่เด่นประจำ เด่นรวมได้เลยเช่นเฉพาะกิจหนึ่งกับศูนย์นะคะเด่นรวมหนึ่งกับหกเป็น หนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์อย่างนี้ไปทุกหน่อยนะคะพี่น้องคะ มาดูนะคะเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเหมือนกันเลยพี่น้องคะ เลขเบิ้ลประจำวันคือหนึ่งหนึ่งหกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะเหมือนกันกับเด่นรวมพี่น้องคะก็น่ามีลุ้นนะคะทุกคน เจกับบ่รู้ว่าสิมาหรือบ่มาเนาะพี่น้องค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใจก็จะไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันหมานสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า